หนึ่งในตัวละครนะครับที่เขานั้นถูกขนานนามว่าเป็นบุคคลที่สุดแห่งโลกเวทมนต์หากเพื่อนๆนั้นรู้จักตัวของไอรีนที่ว่ากันว่าเป็นจอมเวทหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดกันแล้วล่ะก็ชายคนนี้นั้นก็น่าจะเป็นจอมเวทชายที่มีพลังเกินกว่าที่เรานั้นจะคาดคิดหนึ่งในบุคคลที่เก็บงำความลับของเซเลบจนไม่สามารถเอ่ยปากบอกใครได้ผู้ที่อยู่จุดสูงสุดแห่งโลกเวทมนต์ใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูบุคคลที่เรา Anidex ทั้งทีมนะครับเห็นพ้องต้องสมควรกันว่าจะสู่ฮกเขาเนี่ยให้เป็นราชาแห่งโลกเวทมนต์อย่างตัวของออกัสแห่ง สิบสอง สปีกกันกันครับ
我が人生としよう。
ออกัสนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งคนนะครับใน สิบสอง สปีกันที่ตัวของเขานั้นมีบทบาทค่อนข้างเยอะความลับของเขาเนี่ยก็เยอะไม่น้อยเหมือนกันครับแถมตัวของเขาเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เราเนี่ยได้ลงความเห็นไว้ว่าตัวของออกัสนั่นเองนะครับถ้านับในส่วนของพลังเวทตัวของออกัสน่าจะมีพลังมากนะครับพอๆกับตัวของเซเลบหรืออาจจะเลยตัวของเซเลบขึ้นไปอีกนั่นเองครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องราวของเขากันนะแต่ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องขอบอกเหมือนอย่างเคยแหละครับว่าเรื่องราวหลังจากนี้นั้นจะมีการเปิดเผยสาระสำคัญครับจาก Fairy Tail ทั้งในมังงะและในอนิเมะนะซึ่งก็ต้องของแง้มไว้นิดนึงว่าเรานั้นจะยังไม่ไปถึงเนื้อหาของช่วงมังงะภาค quest ร้อย ปีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ไปตามอ่านอะไรกันมากมายนะยังไงเนี่ยถ้ามีอนิเมะแล้วเดี๋ยวเราจะออกมาอัปเดตนะครับว่ามีตัวละครไหนที่น่าอัปเดตกันบ้างแต่ตัวของออกัสนั้นก็ไม่น่าจะมีบทในส่วนนั้นเนาะเพราะว่าบทบาทของเขาเนี่ยก็จะได้จบลงไปนะครับใน Fairy Tail ภาคหลักกันแล้วเอาล่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ดูยังไม่ได้รับชมนะครับ Fairy Tail นะก็สามารถไปหาดูหาอ่านกันได้เลยนะทั้งใน Netflix นะครับรวมไปถึง Milk Thailand ได้อีกด้วยถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนที่เรานั้นจะพาทุกคนเนี่ยไปดูบทบาทของออกัสภายในเรื่องกันนั่นเองครับเราเนี่ยก็จะขอพาเพื่อนๆเนี่ยมาแวะดูประวัติของเขากันสักเล็กน้อยครับออกัสนั่นเองนะครับเกิดในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมปี X หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับตามข้อมูลที่ได้มีการปรากฏออกมาในเรื่องนะซึ่งก็เกิดในเดือนเดียวกันนะครับกับชื่อของเขาเลยนะก็คือออกัสภายในเรื่องนั่นเองเนี่ยเราจะได้รู้จักเขาในลักษณะที่คล้ายๆกับชายชรา มีเขายาวเนี่ยสีขาว นอกจากนั้นก็ยังใส่ผ้าคลุมยาวสีม่วงนะครับที่ดูยิ่งใหญ่อีกทั้งก็ยังเป็นคนถือไม้คทาบ่งบอกตำแหน่งจอมเวทของเขานั่นแหละครับไอเรานี่ว่าแกนดาบนะเนี่ยในอดีตนั่นเองครับออกัสเนี่ยก็ต้องขอบอกตามตรงเลยนะว่าตัวของเขาเป็นลูกของเมวิดกับเซเลบครับโดยที่ตัวของเขานั่นเองนะครับอยู่ในท้องของเมวิดมานานมากๆจนกระทั่งเพสเกลโบนั่นเองนะครับได้ค้นพบว่าเขานั้นยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ทำคลอดออกมาครับเพสนั้นได้รับรู้ถึงพลังเวทที่ยิ่งใหญ่และมหาศาลจากตัวของออกัสจนทำให้เขานั้นรู้สึกว่าทารกคนนี้เนี่ยเป็นตัวตนที่อันตรายมากๆครับมันจึงทำให้เขาเนี่ยจะต้องตัดสินใจว่าจะฆ่าออกัสทิ้งหรือปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเพรสนะครับก็ได้ตัดสินใจนะครับในการนำออกัสที่ยังเป็นทารกเนี่ยไปทิ้งไว้ที่หุบเขาแห่งหนึ่งและเดินจากไปครับแต่ออกัสนั้นก็ได้เติบโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรงและสามารถเอาชีวิตอยู่รอดได้มาเรื่อยๆเลยครับเพราะว่ามีพลังเวทที่มหาศาลนั่นเองอีกทั้งเขาเนี่ยก็ยังได้รับรู้ด้วยว่าพ่อและแม่ของเขานั้นคือใคร หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ได้พบกับเซเลบโดยบังเอิญครับและได้รับรู้ทันทีว่านี่แหละคือพ่อแท้ๆของเขา มันจึงทำให้เขานั่นเองนะครับติดตามและได้เป็นลูกศิษย์ของเซเลบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะ แม้ว่าเซเลบนั้นนะครับจะไม่รับรู้เลยว่าเด็กคนนี้ที่ตามเขามาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือลูกของเขา แต่เซเลบเนี่ยก็มอบชื่อให้กับเขาครับที่มีชื่อว่าออกัสนั่นเองครับซึ่งเซเลบเนี่ยก็ได้บอกว่าเดือนนั้นเป็นช่วงที่เขานั้นมีความสุขกับเมวิสและออกัสเองนะครับก็ทำให้เซเลบนั้นนึกถึงเธอนะเซเลบและออกัสนะครับได้ร่วมกันสร้างประเทศจนยิ่งใหญ่และกลายเป็นอาณาจักรอันวาเรสในที่สุดครับและเขานั้นก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งใน สิบสอง สปีกกันขุนพลของเซเลบในปัจจุบันนั่นเองครับและแน่นอนว่าพวกเขาก็ได้ทำงานร่วมกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดระยะเวลาหลายปีครับและนี่นั้นมันก็เป็นประวัติคร่าวๆที่ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องแบบคร่าวๆสำหรับออกัสนะ
そういう陛下もお元気そうで。
ซึ่งบทบาทของเขาในส่วนของอนิเมะนะครับตัวของออกัสนั้นเนี่ยได้ปรากฏตัวออกมาให้เราได้เห็นชัดๆครั้งแรกในอนิเมะตอนที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะโดยที่เขานั้นนะครับได้ออกมาต้อนรับการกลับมาของเซเลบที่ได้เดินทางมายังอาณาจักรอันวาเรสครับพร้อมกับดิมาเรียอาจิลรวมไปถึงอินเวลอีกด้วยซึ่งออกัสนั้นก็ได้ถามถึงเรื่องราวนะครับสงครามแร็กนาร็อกแต่เซเลบนั้นก็ได้บอกว่าผู้คนในทวีปอิชกานั้นเรียกมันว่าเทศกาลราชามังกรซึ่งมันก็ทำให้ออกัสนั้นไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรมากมายนะแต่ต่อมานะครับในตอนที่ทีมของนัตสึเนี่ยได้เข้ามาช่วยมาคาลอฟกลับไปยังแฟรี่เทลออกัสนั่นเองนะครับก็ได้ช่วยปกป้องตัวของอาจิลให้รอดจากการโจมตีของลัคซัสได้ครับโดยตัวเขาบอกว่าไม่ต้องการจะสูญเสียพรรคพวกคนไหนไปดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยออกัสก็เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนและรักพวกพ้องกันพอสมควรเลยนะก่อนที่เซเลบนะครับและ สิบสอง สปีกการบางส่วนเนี่ยจะได้เริ่มประชุมกันเพื่อวางแผนในการบุกโจมตีอาณาจักรเฟเร่ครับซึ่งออกัสนั่นเองนะครับก็ได้เป็นหนึ่งในคนที่เข้าประชุมในครั้งนี้อีกด้วยซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เองครับออกัสเนี่ยก็ได้เดินทางบุกไปยังอาณาจักรเฟเร่ในทางทิศตะวันตกพร้อมกับก็อตเซเลน่ารวมไปถึงจาคอบอีกด้วยครับโดยที่เขานั้นนั่นเองนะครับได้ต่อสู้กับจอมเวทศักดิ์สิทธิ์ของทวีปอิชกาถึงสี่คนด้วยกันนั่นก็คือวอร์รอดไฮเบเรียนวูฟฮามรวมไปถึงจูราครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยมีเพียงแค่ก็อตเซเลน่าเพียงคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่ได้ทำการเข้าร่วมการต่อสู้นะและก็สามารถเอาชนะมาได้อย่างสบายๆเลยล่ะครับซึ่งออกัสนั้นก็ได้บอกให้จาคอบนั้นอยู่เฉยๆเพื่อเป็นโอกาสได้เห็นพลังที่แท้จริงของก็อตเซเรน่านั่นเองครับแต่การต่อสู้นั้นก็ต้องหยุดลงนะเพราะว่าตัวของอักโนโลเกียเนี่ยก็ได้บุกมาอย่างกระทันหันและได้ทำการสังหารก็อตเซเรน่าด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับทำเอาออกัสเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยตะลึงกับพลังของอักโนโลเกียตัวของจาคอบนะครับที่กำลังจะโจมตีใส่อักโนโลเกียนั้นเพื่อสวนกลับแต่ออกัสนั้นกลับห้ามเอาไว้ได้ครับพร้อมกับทั้งบอกว่าอักโนโลเกียนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาเพราะพวกเขาเนี่ยไม่มีทางสามารถเอาชนะมันได้เลยนะและย้ำเตือนเป้าหมายของพวกเขานั่นก็คือการนำเอา Fairy Heart นั้นกลับไปให้ตัวของเซเรฟพ่อมดมนต์ดำของเขานั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ออกัสตัดสินใจอย่างนั้นนะเพราะว่าตัวของเขานั้นรู้ดีเลยแหละครับว่าเวทที่สามารถใช้ในการปราบมังกรได้มันก็มีเพียงแค่ Dragon Slayer เท่านั้นแหละครับก็น่าจะเป็นหน้าที่ของไอรีนนะนะต่อมานั้นนั่นเองนะครับออกัสเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นแฮปปี้ขนาดใหญ่บินมาหาเขาโดยบนตัวของแฮปปี้นั่นเองนะครับมีกลุ่มของพวกนัตสึรวมถึงพวกบรันดิตอยู่ด้วยครับโดยพวกเขานั้นได้มาเจรจากับออกัสนะครับให้ถอนกำลังออกจากอาณาจักรฟิโอเร่ ซึ่งนี่นั้นมันก็เป็นข้อเสนอของบรันดิตนั่นแหละครับแต่ออกัสเนี่ยก็ได้มองว่านี่นั้นถือเป็นการทรยศต่อฟาบาทหรือตัวของเซเรฟนั่นเองบรันดิตนั่นเองนะครับก็พยายามจะโน้มน้าวใจออกัสอย่างสุดความสามารถจนในที่สุดแล้วเนี่ยออกัสก็ได้ยอมเปิดใจนะครับที่จะเจรจากับพวกนัตสึนะแต่ในตอนนั้นนั่นเองครับบัณฑิตก็ได้หยิบมีดของเธอที่พกเอาไว้ไปแทงที่ตัวของออกัสอย่างแรงกันเลยแหละครับเพราะว่าตัวของแมสที่มาด้วยกันกับพวกนัตสึนั้นได้ใช้พลังของเขาในการปลูกฝังความทรงจำให้กับบรันดิตจนจะต้องกำจัดออกัสนั่นเองครับและนั่นเองนะครับมันก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆมันทำให้สถานการณ์ทุกอย่างนั้นแย่ลงจนตัวของออกัสนั่นเองนะครับได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ไปนะก่อนที่เขานั้นจะบอกกับบรันดิตว่านี่แหละคือวิธีการแก้ปัญหาของ Fairytail นะออกัสเนี่ยจึงทำให้บัณฑิตนั่นเองนะครับหลับลงไปก่อนที่จะโจมตีใส่พวกนัตสึด้วยเวทเสาเพลิงขนาดใหญ่แต่การต่อสู้พวกนั้นนั่นเองนะครับก็กลับถูกหยุดลงเพราะว่าไอรีนนั้นก็ดันใช้พลัง Universe One ในการจัดเรียงอาณาจักรขึ้นมาใหม่ครับจนทำให้ทุกคนนั้นแยกกันออกไปคนละทิศคนละทางซึ่งออกัสและบัณฑิตนั่นเองนะครับก็ได้อยู่ด้วยกันนะโดยที่บัณฑิตนั้นนะครับได้ทำการช่วยลดขนาดแผลของออกัสให้โดยในตอนแรกเนี่ยบัณฑิตเนี่ยก็เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของออกัสนะแต่ออกัสนั้นก็ได้บอกว่านี่นั้นมันไม่ใช่พลังของเขา มันคือพลังของไอรีนครับและเขาเนี่ยก็ยังรู้อีกด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของไอรีนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการส่งอักโนโลเกียไปยังสถานที่ที่ห่างไกลและได้ส่งเซเลบนั้นไปหาเมวิดเพื่อที่จะได้จบสงครามครั้งนี้ให้เร็วที่สุดครับก่อนที่ไม่นานนั่นเองนะครับออกัสและบัณฑิตนั้นจะได้ไปเจอไอรีนที่กำลังทรมานมิราเจนอยู่เพราะว่ามิราเจนนั้นนะครับได้จัดการกับลูกน้องของเธอไปออกัสเนี่ยจึงได้ตำหนิไอรีนนะครับเรื่องนิสัยของเธอที่เสพติดความรุนแรงมีความซาดิสนะครับชอบเห็นคนทรมานกันนะนะอีกทั้งยังต่อว่าตัวของไอรีนด้วยนะครับที่ใช้เวท Universe One โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเซเลบครับแต่ไอรีนนั้นก็ได้ตอบกลับไปด้วยการที่บอกว่าเธอนั้นเป็นคนทำให้เซเลบนั้นได้ไปเจอกับเมวิดครับเพราะฉะนั้นคงไม่สามารถตำหนิเธอได้แน่นอนทั้งสองคนนั้นนะครับต่อปากต่อคำกันอยู่สักครู่หนึ่งเลยแหละเรียกได้ว่าฝีไม้ลายมือปากก็แจ๋วกันทั้งคู่นะและท้ายที่สุดเนี่ยไอรีนก็ได้เผยแหละครับว่าถ้าไม่ทรมานมิราเจนให้สาสมที่ทำกับลูกน้องเธอแบบนั้นเธอก็คงจะไปหาเซเรฟอย่างสบายใจไม่ได้ครับเมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยออกัสก็แอบจะรำคาญนิดนึงนะจึงได้ทำการยิงลำแสงเวทนะครับใส่มิราเจนและบอกว่าเขานั้นนะครับได้ทำการสังหารมิราเจนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นจึงทำให้ออกัสไอรีนรวมไปถึงบัณฑิตนั้นเดินทางไปหาเซเรฟที่อยู่ที่แฟรี่เทลครับซึ่งก็กระซิบก่อนครับว่าบัณฑิตเนี่ยก็แอบช่วยมิราเจนอยู่นะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่มาคารอฟนั้นได้ใช้เวทศักดิ์สิทธิ์ของแฟรี่เทลอย่าง Fairy Law ในการกำจัดนะครับกองทหารส่วนใหญ่ของอันวาเรสลงไปได้แล้วเราก็ได้เห็นนะครับออกัสที่สามารถจัดการกับกลุ่มกิลอิสระนะครับอย่างครามซอเซลนะครับได้อย่างง่ายดายด้วยตัวคนเดียวเลยแหละครับอีกทางเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้รับผลกระทบจากเวท Fairy Law อีกด้วยออกัสนั่นเองนะครับได้ทำการพูดคุยกับเจราวและถามว่าทำไมเจราวนั้นถึงต่อต้านกับเซเรฟทั้งๆที่ในอดีตเจราวนั้นดูจะจงรักภักดีตัวของเซเลบมากๆซึ่งที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเจราวนั้นได้เจอแสงสว่างและความหมายของการใช้ชีวิตนั่นเองครับนั่นก็คือตัวของเอลซ่าสกาเลตแหม คำตอบยังหวานเลย ก่อนที่ออกัสนั้นจะได้กล่าวขึ้นนะครับถึงเรื่องลูกของเซเลบนะและคนที่สามารถหยุดลูกของเซเลบได้นั่นก็คือแม่ที่แท้จริงเท่านั้นครับทำให้เจราวนั้นในตอนนั้นเนี่ยประหลาดใจมากๆเพราะไม่มีใครรู้เลยว่าเซเลบนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมีลูกซึ่งไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยผลของเวท Universe One ก็ได้คลายลงและทำให้อาณาจักรเฟเร่นั้นกลับสู่สภาพเดิมทำให้ออกัสนั้นได้รับรู้ว่าไอรีนนั้นได้พ่ายแพ้ลงแล้วครับซึ่งก็พ่ายแพ้ต่อเวนดี้แล้วก็เอลซ่านี่แหละและท้ายที่สุดออกัสนั้นก็ได้ไปปรากฏตัวอยู่เหนือวิหารคาเดียซึ่งในฐานะของ สิบสอง สปีกันที่เหลืออยู่เป็นคนสุดท้ายนะครับออกัสเนี่ยจึงคิดจะกำจัดทุกคนในเมืองนี้ลงครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่คับขันนั่นเองกิลดาเนี่ยก็ได้เข้ามาขวางไว้ครับเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวสุดเท่ของพี่แกกันเลยล่ะในฉากนี้นะครับกิลดาเนี่ยได้ทำการเข้าต่อสู้กับออกัสไว้เพื่อให้ทุกคนนั้นเองนะครับได้บุกไปหาเซเลบที่แฟรี่เทลแล้วก็ไปช่วยเหลือเมวิดนั่นเองทั้งสองคนนั่นเองครับได้เข้าทำการต่อสู้กันอย่างรวดเร็วก่อนที่กิลดาเนี่ยนะครับจะสามารถใช้พลังครัชของเขาใส่ออกัสนะครับโดนเข้าอย่างจังๆเลยแหละครับแต่ว่าออกัสเนี่ยกลับสามารถดูดซับพลังนั้นไว้ได้เฉยเลยนะและสามารถใช้พลังเวทครัชนั่นเองนะครับโจมตีใส่กิลดาสคืนและในตอนนั้นนั่นเองนะครับคาน่าลูกสาวของกิลดาสนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อช่วยเหลือกิลดาสในการต่อสู้ครับทำเอาออกัสเนี่ยจะต้องล่าถอยกลับมาตั้งหลักกันเลยนะก่อนที่พวกเขานั้นจะได้รับรู้ว่าอักโนโลเกียเนี่ยได้เดินทางกลับมาอีกครั้งแล้วล่ะแต่ก็เรียกว่าหายไปเป็น ยี่สิบ ตอนอยู่นะอักโนโลเกียถึงแบบนั้นครับการต่อสู้ของทั้งสามคนก็ยังไม่จบลงคาน่านั้นต้องการจะจบการต่อสู้ครั้งนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อทำการปกป้องพวกพ้องเอาไว้ให้ได้ครับเธอจึงได้ใช้มหาเวทของ Fairy Tail อย่าง Fairy Glister ใส่ออกัสแต่ออกัสนั้นก็กลับไม่ได้รับความเสียหายอะไรอีกแล้วนะเขาเนี่ยจึงได้ถามกับคาน่าว่าเธอนั้นรักพ่อของเธอหรือเปล่าเพราะถึงเขานั้นจะเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดของอันวาเรสก็ตามครับแต่เขานั้นไม่สามารถเข้าใจความรักระหว่างพ่อลูกได้เลยนะเปรยมาสักขนาดนี้คาน่าก็แอบจะสงสัยแหละครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าสังหารคาน่าลงเขานั้นก็จะได้เห็นอารมณ์อีกแบบหนึ่งของคนเป็นพ่อเป็นแม่นั่นเองครับและด้วยคำพูดนี้นั่นเองมันจึงทำให้กิลดาสเนี่ยถึงกับโกรธเลือดขึ้นหน้าเลยกิลดาสเนี่ยนะครับได้โถมการโจมตีใส่ออกัสอีกครั้งอย่างไม่ยั้งกันเลยล่ะครับแต่ในครั้งนี้นะก็ดูเหมือนว่าจะตึงมือกว่าเดิมนะจนท้ายที่สุดแล้วออกัสนั้นก็ได้เห็นช่องว่างนะครับที่จะโจมตีคาน่าและได้โจมตีใส่เธอไปในตอนนั้นนั่นเองกิลดาสก็ได้เอาตัวเองเนี่ยมาขวางไว้ครับและนั่นมันก็เป็นสัญชาตญาณความเป็นพ่อนะไม่ว่ายังไงก็จะต้องปกป้องลูกเพียงคนเดียวของเขาให้ได้ถึงแม้ว่าเขานั้นจะต้องตายก็ยอมครับกิลดาสนั้นตั้งใจจะตายไปพร้อมกับออกัสด้วยการโจมตีในครั้งนี้แต่ความจริงแล้วนั้นนั่นมันทำให้คาน่ารู้ว่าเวทมนต์ของเธอนั้นเป็นเวทมนต์ที่ออกัสนั้นไม่สามารถป้องกันได้ครับนั่นจึงทำให้คาน่าเนี่ยได้โจมตีเพื่อเปิดช่องว่างให้กับกิลดาสและสามารถโจมตีใส่ออกัสได้ในที่สุดครับซึ่งเหตุการณ์นี้เองนะครับมันก็ทำให้ออกัสนั้นรู้สึกนึกถึงอดีตและได้ตั้งคำถามว่าทำไมลูกของเซเลบนะครับถึงไม่ได้รักความรักนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ดูเหมือนจะได้คำตอบนะครับเพราะว่าเซเลบเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขานั้นมีลูกและความจริงแล้วเนี่ยออกัสนั่นแหละครับที่เป็นลูกของเซเลบนะออกัสเนี่ยจึงได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเขานะครับในการร่ายเวทมนต์โบราณที่มีชื่อว่าอาร์สเมเจีย ในการทำลายอาณาจักรนี้ไปพร้อมกับตัวของเขาครับซึ่งเรียกได้ว่าถ้าเกิดเขาทำจริงๆเนี่ยมันก็ทำลายได้เลยนะมันก็เป็นข้อแสดงออกแล้วล่ะครับว่าตัวของออกัสเนี่ยมีพลังเวทที่มหาศาลมากๆซึ่งนั่นจะทำให้ทุกคนในเมืองเนี่ยหายใจไม่ออกและอาคารต่างๆนั้นก็จะได้เริ่มพังทลายลงครับแต่ในสถานการณ์ที่อันตรายสุดๆแบบนั้นเนี่ยออกัสนะครับกลับสังเกตเห็นหญิงสาวตัวเล็กคนหนึ่งที่วิ่งมาครับในระยะการโจมตีของเขาอีกด้วยออกัสเนี่ยได้สังเกตเห็นคนคนนั้นนั่นก็คือตัวของเมวิดที่กำลังทรมานด้วยพลังเวทของเขาอยู่ครับและอย่างที่เขานั้นเคยบอกเลยครับว่าคนที่จะสามารถหยุดลูกของเซเลบได้มีแต่เพียงแม่แท้ๆของเขาเท่านั้นครับและเมื่อได้เห็นเมวิดเนี่ยออกัสก็ได้รู้ทันทีเลยล่ะครับว่าเนี่ยแหละคือแม่ของเขานั่นเองครับมันจึงทำให้เวทของออกัสนั้นหยุดลงและร่างของเขานั้นก็ได้สลายไปในที่สุดและในตอนท้ายที่สุดเนี่ยร่างจิตของออกัสในวัยเด็กนั้นก็ได้กลับมาหาเมวิดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจากไปนั่นเองครับซึ่งมันก็เป็นวาระสุดท้ายของเขานะที่เขานั้นไม่มีโอกาสแม้แต่จะบอกกับเซเลบหรือกับเมวิดเลยว่าตัวของเขานั้นคือลูกของทั้งสองคนครับก็เรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าเศร้านะแต่ก็เป็นอันจบบทบาทของจอมเวทที่ทรงพลังที่สุดแห่งอาณาจักรอัสวาเลสอย่างตัวของออกัสกันแล้วล่ะครับ
となりて我が人生としよう。
เอาละครับมาถึงในส่วนของความสามารถของออกัสกันบ้างครับออกัสนั่นเองนะครับอย่างที่เราบอกไปแล้วก็ย้ำไปตั้งแต่ต้นเลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้แหละครับตามคำบอกเล่าของมาคารอฟนะออกัสน่าจะแข็งแกร่งกว่าตัวของเซเลบได้กันเลยล่ะและด้วยพลังที่มหาศาลนั่นเองนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยได้รับสมญานามว่าราชาแห่งจอมเวทหรือว่าภัยพิบัติอีกด้วยครับซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจแหละครับเพราะว่าเป็นลูกของทั้งเซเลบรวมไปถึงเมวิดอีกด้วยครับซึ่งเมวิดเองเนี่ยความฉลาดความเก๋าเกมต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยเลยครับรวมไปถึงตัวของเซเลบอีกด้วยซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็เป็นมหาจอมเวทนะดังนั้นแล้วครับก็น่าจะมีพลังของทั้งสองคนเนี่ยตกลงมาและถ่ายทอดมานะครับจนถึงขั้นที่เพรสนั้นนะครับสัมผัสได้เลยว่าพลังนี้เป็นอันตรายแน่นอนครับดังนั้นเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าครับว่าออกัสนั้นมีพลังอะไรที่น่าสนใจกันบ้างโดยเวทมนต์หลักๆของออกัสนั่นเองนะครับจะเป็นเวทก๊อปปี้นะเขานั้นจะสามารถเลียนแบบเวทมนต์ของเป้าหมายนะครับที่เป้าหมายนั้นใช้งานอยู่ได้ครับและจะสามารถใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญได้เลยทีเดียวแม้แต่ครั้งแรกที่ก๊อปปี้อีกทั้งยังสามารถทำให้เวทที่เขาก๊อปปี้มานั้นไร้ผลได้อีกด้วยเป็นพลังที่ค่อนข้างน่ากลัวอีกหนึ่งอันในเรื่องกันเลยทีเดียวแหละครับ โอ พี จัดๆกันเลยทีเดียวโดยเรานั้นจะได้เห็นชัดๆนะครับในการต่อสู้กับกิลดาร์นะว่าเขานั้นสามารถก๊อปปี้เวทครัชของกิลดาร์มาได้แถมยังสามารถใช้ได้เชี่ยวชาญถึงขนาดขั้นเดียวกันกับกิลดาร์อีกด้วยแต่ถึงแบบนั้นเองครับเวทนี้ก็มีจุดอ่อนอยู่นั่นก็คือเขานั้นจะไม่สามารถก๊อปปี้เวทมนต์ประเภท holder หรือเวทที่ใช้ผ่านสิ่งของได้นั่นเองครับเขานั้นจะสามารถก๊อปปี้พลังเวทที่เขานั้นนะครับสามารถเลียนแบบพวกอนุเวทต่างๆได้แต่สำหรับเวทมนต์ประเภท holder นะครับหรือขึ้นอยู่กับตัวของผู้ใช้ที่เป็นสิ่งของอย่างตัวของการ์ดคาน่าเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่สามารถก๊อปปี้มันขึ้นมาได้ครับ
この愛など。
ซึ่งเวทมนต์หลักๆที่ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นนะครับหรือว่าเป็นท่าของออกัสที่ปรากฏออกมาให้เห็นเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะอย่างเวทเสาเพลิงครับเป็นเวทมนต์ที่ออกัสนั้นจะทำการสร้างเสาเพลิงขนาดใหญ่ขึ้นมาในพื้นที่ของเป้าหมายเนี่ยเป็นวงกว้างซึ่งมันนั้นจะมีพลังทำลายล้างที่มหาศาลรวมไปถึงสามารถมองเห็นเวทนี้ได้จากระยะได้ไกลๆเลยอีกด้วยครับเรียกได้ว่าใช้ในตอนที่ออกัสนั่นเองนะครับเจอกับพวกนัตสึ ต่อมานั้นก็คือเวทการได้ยินครับออกัสนั้นจะใช้พลังเวทก๊อปปี้ของเขาในการเลียนแบบเวทมนต์ของครอบบ้านะทำให้เขานั้นสามารถได้ยินเสียงความคิดรวมไปถึงความเคลื่อนไหวทั้งหมดของศัตรูนะครับซึ่งพลังนี้เองนะครับมันก็เหนือกว่าครอบบ้าที่เป็นเจ้าของเวทอีกด้วย
私にも聞こえておるよ、君の動き。
ถัดมาก็คือ Slow ครับเขานั้นได้ทำการคัดลอกเวทมนต์นี้มาจากเรเซอร์นะซึ่งเวทนี้ก็จะทำให้สิ่งต่างๆรอบตัวในระยะนะครับจะทำการเคลื่อนที่ช้าลงและจะทำให้คนที่ได้รับผลของเวทนี้นะครับมองเห็นผู้ใช้นั้นเคลื่อนที่เร็วขึ้นเป็นอย่างมากครับโดยเขานั้นได้ใช้พลังนี้ในการจัดการกับเลเซอร์อีกด้วยครับ
スピードで遅い。
ต่อไปครับเวท Reflector เวทนี้นะครับเป็นเวทที่ออกัสได้คัดลอกมาจากมิดไนท์นะครับโดยที่มันนั้นมีความสามารถในการบิดเบือนการโจมตีและสามารถบิดรูปร่างของวัตถุได้ซึ่งเขานั้นจะสามารถใช้เวทนี้ในการจัดการกับเจ้าของเวทมนต์อย่างมิดไนท์ได้อย่างง่ายดายเลยล่ะครับ
だが、私も心得。
เวทครัชครับเป็นอีกหนึ่งเวทนะที่เขาคัดลอกมาซึ่งเขาเนี่ยก็คัดลอกมาจากกิลดาสนะครับในช่วงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนั่นเองโดยเขานั้นสามารถแยกชิ้นส่วนร่างกายของเขาให้เป็นลูกบาศก์ก้อนเล็กๆจำนวนมากเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่หรือโจมตีก็ได้ครับ ต่อมาก็จะเป็นเวทนิทราครับเขาเนี่ยสามารถใช้เวทนี้ทำให้บรันดิตหลับลงไปได้เพียงแค่การร่ายครู่เดียวเท่านั้นเองครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยออกัสก็ยังสามารถยิงกระสุนเวทมนต์ได้อีกด้วยนะโดยเพียงแค่เขานั้นชี้นิ้วไปทางทิศทางนั้นเนี่ยก็จะสามารถยิงกระสุนเวทมนต์ที่มีพลังทำลายล้างอานุภาคสูงออกมาได้ซึ่งเรานั้นจะได้เห็นเขาใช้กับมิราเจนโดยนอกจากจะสามารถโจมตีทะลุร่างของมิราเจนได้แล้วมันก็ยังทำให้โขดหินที่อยู่ด้านหลังของมิราเจนแตกได้เลยล่ะครับเป็นพลังการทำลายล้างที่รุนแรงคล้ายๆนิ้วของฟรีเซอร์จากดราก้อนบอลเลยนะ ถึงแบบนั้นเองครับเราก็จะได้เห็นเขานะครับในการใช้เวทมนต์อีกเล็กๆน้อยๆในการต่อสู้กับกิลดาสอีกด้วยโดยที่เขานั้นนะครับจะใช้เวทลมและเวทระเบิดได้ครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ได้โดดเด่นทางด้านการโจมตีกายภาพก็ตามแต่ด้วยพลังเวทของเขานะครับก็แข็งแกร่งจนได้รับการยอมรับว่าเป็นคนที่มีพลังเวทเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง Fairytail กันเลยล่ะครับและอย่างที่รู้นะครับว่าคนที่สามารถก๊อปปี้ได้รวมไปถึงสามารถใช้เวทนั้นได้อย่างชำนาญนะครับหรืออาจจะเก่งกว่าเจ้าของเวทต้นอีกเนี่ยมันก็เป็นบุคคลที่น่ากลัวนะครับอีกนัยหนึ่งนะครับมันอาจจะเป็นนัยแฝงนะการที่ออกัสนั่นเองนะครับสามารถก๊อปปี้เวทมนต์ของคนอื่นๆได้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับตัวของเขานั้นเป็นสล็อตว่างครับคล้ายๆกับการหาอะไรเข้ามาเติมเต็มหาคำตอบที่เขานั้นต้องการอยู่ตลอดเวลาครับอาจจะเป็นเรื่องของปมครอบครัวนะครับเกี่ยวกับเซเลบและเมวิดได้นะครับก็เลยสื่อสารออกมานะครับเป็นการที่ทำให้ออกัสนั้นคล้ายๆกับมีสล็อตว่างแล้วก็ทำการก๊อปปี้เวทของคนอื่นๆเนี่ยมาใช้งานได้นั่นเองครับอันนี้ผมก็คิดขึ้นมาเองนะเหมือนกับเป็นนัยยะเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนั้นจับมาเชื่อมโยงเพื่อนๆแหละครับรู้สึกว่าการมีเวทก๊อปปี้อยู่แบบนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วด้านในตัวของออกัสนั้นว่างเปล่าเหมือนที่ผมคิดหรือเปล่าครับ และเราก็มาถึงส่วนของความสัมพันธ์ตัวละครของออกัสกันแล้วล่ะครับ เช่นเดียวกับ สิบสอง สปีการคนอื่นๆนะ เขานั้นไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากมายนักหรอกครับ เพราะว่าเรานั้นจะเพิ่งเห็นบทบาทเขาในภาคสุดท้ายของอนิเมะเรื่อง Fairy Tail เท่านั้น แต่ถึงแบบนั้นเองครับ เขาก็ได้มีความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆอยู่บ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ คนแรกที่เรานั้นจะต้องพูดถึงก็คือพ่อและแม่ของเขานั่นก็คือเซเลฟกับเมวิดนั่นเอง โดยเขานั้นเกิดมานะครับไม่ได้มีโอกาสเจอพ่อและแม่ของเขาเลยครับ เขานั้นได้ทำการเติบโตขึ้นมาด้วยตัวคนเดียวตลอดมานะ และถึงแม้ว่าจะรู้ได้ว่าพ่อและแม่ของเขาคือใครก็ตาม ด้วยพลังเวทที่มหาศาลของเขานั่นเองครับ แต่ออกัสเองนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ได้เจอเข้ากับเซเลฟโดยบังเอิญครับ รวมไปถึงได้รู้ทันทีเลยแหละครับว่านี่นั้นคือพ่อที่แท้จริงของเขา แม้ว่าตัวของเซเลฟนั้นจะไม่สามารถรับรู้ได้เลย แต่ออกัสนั้นก็เต็มใจที่จะอยู่เคียงข้างและรับใช้เขาอย่างเต็มที่ครับ ถึงแบบนั้นเองครับออกัสก็มีความต้องการที่จะได้รับความรักจากพ่อและแม่ของเขาสักครั้ง โดยจะสังเกตเห็นว่าเขานั้นมักจะพูดอยู่เสมอแหละครับว่าทำไมลูกของเซเลฟนั้นถึงไม่ได้รับความรัก และในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับออกัสนั้นก็ได้พบกับแม่ของเขาจริงๆนะก็คือตัวของเมวิดนั่นเอง ซึ่งในตอนท้ายที่สุดของชีวิตเขาเขาก็ได้กลับมาหาเมวิดอีกครั้ง ก่อนที่จะจากไปอย่างตลอดกาลครับ โดยที่เซเลบหรือเมวิดเองก็ไม่สามารถรับรู้เลยว่าออกัสนั้นเป็นลูกของพวกเขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครแหละครับที่น่าสงสารมากที่สุด แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับเรื่อง Fairy Tail ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกพ้องครอบครัวอะไรพวกนี้ แต่ตัวละครนี้กลับไม่ได้รับอะไรเลยนะครับจากคอนเซปต์ของเรื่องก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมนั้นรู้สึกสงสารเขามากที่สุดในเรื่องเลยนะถัดมาครับตัวของบรันดิตครับบรันดิตนั่นเองครับเธอนั้นรู้จักกับออกัสมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลยแหละครับบรันดิตนั้นเคารพและรักออกัสมากๆจนเหมือนกับเป็นครอบครัวคนหนึ่งเลยล่ะโดยเธอนั้นเนี่ยมักจะเรียกออกัสว่าปู่อีกด้วยครับซึ่งตัวของออกัสนั่นเองก็รักและเอ็นดูบรันดิตไม่น้อยเลยล่ะครับถึงแม้ว่าบรันดิตนั้นจะเผลอทำร้ายเขาก็ตามแต่ออกัสนั้นก็ไม่ได้โกรธอะไรบรันดิตแม้แต่น้อยกันเลยล่ะครับมาถึงอาเจนะครับที่เป็นตัวตึงคู่ตึงของออกัสเนี่ยก็อย่างไอรีนล่ะครับถึงแม้ว่าจะเห็นได้อย่างชัดเจนกันเลยนะว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากแต่จากบทสนทนาเนี่ยของทั้งคู่เนี่ยก็ทำให้เรารู้แหละครับว่าทั้งสองคนเนี่ยชอบปากแจ๋วใส่กันนะครับแล้วก็ไม่ถูกกันสักเท่าไหร่นะอาจจะเป็นเพราะว่านิสัยของไอรีนที่ค่อนข้างโหดเหี้ยมครับทำให้ออกัสที่เป็นสาย soft เนี่ยรู้สึกไม่ชอบใจในตัวของไอรีนสักเท่าไหร่ครับนอกจากนี้แล้วนะครับใน สิบสอง หน่วยสปีกันคนอื่นๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเคารพและเกรงกลัวในตัวตนของออกัสนะครับระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวเพราะด้วยพลังเวทที่แข็งแกร่งของเขาและฐานะของเขานะครับที่เป็นถึงหัวหน้าของหน่วย สิบสอง สปีกันอีกทางเขานั่นเองนะครับก็ยังมีนิสัยอ่อนโยนและรักพวกพ้องอีกด้วยมันจึงทำให้ส่วนมากเลยเนี่ยออกัสจะเป็นที่เคารพกันในหมู่พวกพ้องมากๆกันเลยล่ะครับและนี่นะก็น่าจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ทั้งหมดกับตัวของเขากันแล้วล่ะครับ
した覚えはないぞ。
でも私にとってはおじいちゃんだもん。
ส่วนสุดท้ายนะครับเรื่องที่เพื่อนๆนั้นอาจจะรู้แล้วหรืออาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับออกัสครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะแต่เราอยากจะมาบอกว่าคนที่ให้เสียงพากย์ของออกัสนั้นมีชื่อว่าโยชิโตะยาสุฮาระครับซึ่งเขาเองเนี่ยก็เป็นนักพากย์รุ่นใหญ่ที่ฝากผลงานการพากย์ไว้มากมายเลยล่ะครับโดยเขานั้นเนี่ยเป็นคนที่ให้เสียงพากย์กับตัวละครที่เราน่าจะคุ้นตากันมาบ้างอย่างตัวของคาโดคุระจากเรื่องโกลเด้นคามุยครับหรือจิมมี่คุโรซากิจากเรื่องไซเบอร์พังเอจรันเนอร์อีกด้วยครับในเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นนะ
それを陛下への裏切りというのだよ。
เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะครับของออกัสที่ทางเรา Anidex นั้นได้รวบรวมให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันล่ะครับถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมีข้อมูลผิดพลาดตกหล่นยังไงก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้อีกด้วยครับแต่ก่อนไปเนี่ยบอกกับเราหน่อยครับว่าถ้าเพื่อนๆนั้นได้เป็นตัวของออกัสนั่นเองครับเพื่อนๆนั้นจะบอกตัวของเซเลบหรือว่าหาจังหวะบอกตัวของเมวิดไหมครับว่าตัวเองนั้นเป็นลูกของทั้งสองคนครับถ้าเกิดเป็นผมนะผมจะเลือกบอกกับเซเลบครับเพราะจริงๆแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่อยู่ภายใต้จิตใจของออกัสที่ออกัสนั้นต้องการให้พ่อและแม่ของเขานะครับรับรู้เรื่องราวนี้เพื่อที่เขานั้นจะได้รับความรักจากครอบครัวนั่นเองครับเอาล่ะครับยังไงคอมเมนต์บอกเรากันมาไว้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าข้อมูลขาดตกบกพร่องยังไงเพื่อนๆสามารถใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อมูลให้กับทางเราได้เลยนะครับทางเรานั้นจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ